สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมมะม่วงงาช้างแดงกันนะครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยครับ ลูกนี้น่าจะกิโลครึ่งเลยครับ ใหญ่มากครับ โอ้ อีกลูกหนึ่งครับ ก็น่าประมาณ1 กิโลครับ โอ้ มาชมกันครับ ลูกนี้ก็กิโลกว่าครับ กิโลกว่า รุ่นนี้ไม่ค่อยออกสีนะจะโดนแสงแดดน้อยนะครับ โอ้โห มาลูกนี้ กิโลกว่าครับ ลำบากหน่อยนะครับ อยู่บนหลังคาครับ โอ้โห ลูกนี้ก็ใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับ ปกติมะม่วงงาช้างแดง ก็ สีสันก็จะสวยกว่านี้ ถ้าก็โดนแสงแดดเต็มที่นะครับ นี่น่าจะแก่จัดแล้วแต่ไม่โดนแสงแดด เลยได้สีประมาณนี้ครับ แต่ลูกใหญ่มาก ออกดกเต็มต้นครับ ไม่ได้ขึ้นมาดูเลย ต้นนี้อยู่บนหลังคา เลยร่วงหล่นไปเยอะแล้วครับ ดูอีกช่อครับ ครับ ลูกใหญ่มากครับ มะม่วงงาช้างแดงเป็นมะม่วงมันนะครับ กินสุกก็อร่อยครับ